เมนเทอร์ลิซ่าองค์ลงเผยประโยคเด็ด น้องจะไม่ร้องไห้ใช่ไหม เชื่อฟาดมาก อี พี สาม เด็กไทยอาการเป็นยังไงบ้าง สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาดูโมเมนต์เมนเทอร์สายโหดค่ะ ลิซ่าดุดันองค์ลงนะคะ ระหว่างที่น้องลิซ่าจะ reaction ต่อน้องๆเด็กฝึก BABYMONSTER ค่ะ ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ซึ่งก็จะมี สอง เด็กไทยนะคะจาก BABYMONSTER ค่ะ ทุกๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทาง YG Entertainment จะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ค่ะ ก็เป็นรุ่นน้องของ BLACKPINK นะคะ ที่มีน้องลิซ่าเป็นหนึ่งในสมาชิก ชื่อโปรเจกต์เปิดตัวที่มีเด็กผู้หญิง เจ็ด คนค่ะ รู้จักกันในนาม BABYMONSTER มีน้องแคนนี่ชิกิต้านะคะ อายุ สิบสี่ ปี ส่วนน้องแพรพลิตาค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี หลังจากที่ทางช่อง YouTube BABYMONSTER ได้ปล่อยคลิปนี้ออกมานะคะ ก็จะมีรุ่นพี่เจนนี่ BLACKPINK ค่ะ มาประเมินคอมเมนต์ ก็ประเมินหลักการร้องของน้องๆนะคะ กับทีม B Vocal Mission น้องร้องเพลง Stay ของ BLACKPINK ค่ะ ร้องด้วยกัน สี่ คนนะคะ ก็จะมีน้องโลล่า น้องชิกิต้า น้องอาซา และน้องฮารัมค่ะ โดยก็จะมีครูฝึกร้องเพลงนะคะ มาประเมินน้องๆด้วยเช่นกัน น้องๆร้องเพลง Stay ในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของเจนนี่ก็ทั้งชื่นชมถึงความสามารถหลักการร้องของน้องๆนะคะ ว่าร้องดีมากๆเลย จากนั้นก็คอมเมนต์แต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้าง น้องๆต่างก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้รับคำชมเหล่านี้ ซึ่งก็จะมีคำติชมด้วยเช่นกันละค่ะ ต่างก็บอกน้องโลลาว่าน่ารักมาก เวลาที่ดูน้องรู้สึกว่ามีพลังงานทำให้รู้สึกสดชื่น เป็นการแสดงที่ดี ส่วนอาซาน้องแรปได้ดีนะคะ โทนเสียงน้องร้องดีมีความมั่นใจ รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่มีเสน่ห์มากที่สุดเลย ส่วนน้องชิกิต้าน้องคนไทยค่ะ ก็บอกว่าน้องทำได้ดีจนไม่น่าเชื่อเลย ส่วนฮารามเสียงน้องก็ดีมากเลยนะคะทางด้านของคลิปนี้นะคะ เป็นของ อี พี สาม ค่ะ ท้ายคลิปนะคะ มีการปล่อยทีเซอร์เรียกน้ำย่อยเบาๆค่ะ รอบนี้ลิซ่ามาคอมเมนต์รอบการเต้นค่ะ บางช่วงบางตอนคือมีครูสอนเต้นนะคะ ได้บอกกับลิซ่าว่าให้คอมเมนต์น้องๆแบบเย็นชาเลยนะ ทางด้านลิซ่าได้บอกว่าถ้าน้องๆร้องไห้ล่ะ พร้อมกับทำท่าทางคุ้นคิดหนักนะคะ แล้วก็หัวเราะเบาๆ และพอเข้ามาดูน้องๆเต้นนะคะ น้องๆก็รู้สึกว้าวมาก แล้วก็ตกใจมากค่ะ ลิซ่ามาพร้อมกับลุคพร้อมลุยแบบนี้นะคะ สายตาลิซ่าเมนเทอร์ดุดันแข็งแกร่งค่ะ พร้อมกับจับตามองทุกการเคลื่อนไหว และพอนั่งดูสักพักหนึ่งนะคะ ลิซ่าก็ยกมือขึ้นค่ะ และพูดว่า stop ลากยาวมากเลยละค่ะ เสียงดังฟังชัดจ้องมองด้วยสายตาแบบนี้ค่ะ โอ้โห เป็นใครก็กลัวแล้วค่ะ ซึ่งก็มีน้องๆร้องไห้ด้วยเช่นกัน ก็อาจจะกดดันนะคะ มีความรู้สึกเครียดค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็มารอดู อี พี ที่สามกันนะคะว่าเมนเทอร์ลิซ่าจะตัวแม่องค์ลงคนจริงขนาดไหน เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ